ช่องอลันนิจาวสกี้มี Facebook Fanpage แล้ว สามารถซื้อสินค้าและพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมได้ที่อลันนิจาวสกี้แฟนเพจ
สวัสดีครับพบกับผมราจาสกี้และนี่จะเป็นการโม้เรื่องแดกนะครับผม <laughs> สิ่งที่ผมจะแดกวันนี้ก็คือนี่ครับผม Jelly Belly ครับผม <laughs> ก็คล้ายๆกับ Bean Boozled แหละ แต่ว่า Bean Boozled นะผมไม่เอาอีกแล้วครับผม คือแค่ครั้งเดียวก็เข็ดแล้วล่ะครับผม <laughs> คือไม่รู้ว่าตัวเองกินเข้าไปได้ยังไงนะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับตัวนี้นะคือมีแต่รสอร่อยอร่อยทั้งนั้น เพราะว่าดูแล้วไม่น่าจะมีอันตรายนะ มันเขียนว่ามีรส apple pie birthday cake chocolate mint ช็อกโกแลต orange sherbet สตรอเบอรี่ไอศครีม ก็มีแค่หกรสแค่นี้ แต่มันก็ดูน่าอร่อยนะ อ่า เอาละ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็แกะกินเลยดีกว่านะครับ อืม <laughs> ดมก่อน อืม กินนี่ น่ากิน น่ากิน โอเค อ่า อืม ไม่เป็นไร แค่เม็ดเดียว โอ้โห สีสัน <laughs> น่าอร่อย น่าอร่อย ถ้าทางจะอร่อยจริงๆอะแหละ อ่า โอเค หมดละ <laughs> โอเค ตัวนี้น่าจะเป็นแอปเปิลพายนะ เพื่อสุขภาพที่ยั่งยืนของตัวผมเอง อืม อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ว้าว อร่อยจังแอปเปิลพาย คือมันจะ มันจะมันๆ กัดเคี้ยวครั้งแรกมันจะมันๆ แล้วก็พอเคี้ยวไปสักพักมันจะรสชาติออกจะออกเป็นแอปเปิลนะนะ ตัวนี้น่าจะเป็น birthday cake อืม birthday cake ก็ไม่ได้มีความตื่นเต้นอะไร เพราะว่า BeanBoozled ก็ลองมาแล้ว ก็มี birthday cake ก็รสชาติเดียวกัน ก็ไม่เท่าไหร่ โอเค นี่ควรจะเป็นช็อกโกแลตมิ้นท์อืม อร่อย กิน กินอองมิ้น กินอองมิ้นปนช็อกโกแลตเหมือนกับ รสชาติจะเหมือนกับช็อกโกแลตมิ้นท์น่ะนะ อืม อร่อยจัง โอเค นี่ก็จะเป็นช็อกโกแลตนะครับ ก็ปกติไม่ได้ไม่ได้มีความตื่นเต้นอะไร เพราะว่าที่ BeanBoozled มันก็มีเหมือนกัน อืม แต่ก็โอเคอยู่ก็มันๆดี อืม นี่น่าจะเป็น Orange Sherbet ก็คือส้มนะ อุ้ย อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ว้าว คือชอบมากเลย ชอบชอบชอบ นี่แหละรสที่ผมชอบมากเลย Orange Sherbet อ่า อันสุดท้าย สตรอเบอรี่ไอศครีม อืม อร่อย เหมือนกับ เหมือนกับไอติมที่เราแบบซื้อกินทั่วไปรสสตรอเบอรี่ อืม เยี่ยมเลย โอเค ผมจะให้คะแนนแล้วกันนะ เพราะว่ามันมีแต่รสชาติที่แบบอร่อยอร่อย ผมให้สตรอเบอรี่ไอศครีมอันดับหนึ่ง orange sherbet อันดับสอง ช็อกโกแลตมิ้นท์อันดับสาม แล้วก็แอปเปิลพายสี่ birthday cake อันดับที่ห้า แล้วก็สุดท้าย ช็อกโกแลตครับผม มัน นะ มันอร่อยจริงไง โดยเฉพาะ สองรส เอ่อ สองรสสุดท้าย Orange Sherbet แล้วก็ Strawberry Ice Cream อร่อยจริง มันก็ คือ สตรอเบอรี่เนี่ยมันออกจะเป็นแบบ คือมันจะออกแบบมันๆด้วยอะแหละ ส่วน Orange นี่มันจะ มันจะออกแบบ หวานๆออกไปทางเปรี้ยวๆหน่อยนะ ซึ่งผมก็ชอบมากเลย <laughs> ดีแล้วแหละนะ ถือว่าเป็นการล้างปากจากคลิปที่แล้วนะที่ แดก Bean Boozled ไป ซึ่ง บอกตรง <laughs> โหดร้ายจริงๆ โดยเฉพาะตดสกังกับอ้วก <laughs> โหดร้ายที่สุด โอเคครับผม ก็ โอเค ถือว่าหมดแล้วนะครับผม สำหรับการโม้เรื่องแดกครั้งนี้ สุดยอดเลย Jelly Belly แต่ถ้าหากมีรสอื่นผมก็คิดว่าจะซื้อมา แดกเหมือนกันนะครับผม เผื่อใครที่สนใจก็เอาไปลองได้ครับผม ไม่อันตรายครับผม เพราะมันไม่ใช่ Bean Boozled Bean Boozled น่ะโคตรอันตรายเลย <laughs> อ่ะ โอเค สิ่งสุดท้ายที่ผมจะต้องทำก็คือผมจะเก็บไว้ เอาไว้ให้ รุ่นพี่กับรุ่นน้องที่ทำงานของผมเขาได้ ลองบ้าง ก็คือ ได้แดกบ้างนั่นแหละ เอ่อ เผื่อ พวกเขาอาจจะอยากลองนะ แต่แน่นอนว่า ตอนที่ผมเอา Bean Boozled ไปให้พวกรุ่นพี่กับรุ่นน้องของผมลอง เขากลัวเขาไม่กล้า <laughs> ก็อ่ะถ้าเป็นแบบนี้ก็คงจะกล้าอยู่แล้วล่ะ กินเลยแล้วกัน อืม อร่อย โอเค สุดยอด อืม โอเค อ่ะรสชาติดีจัง <laughs> อร่อย อร่อย มันมัน มันปาก เต็มปากเต็มคำ อืม กลิ่นก็โอเค กลิ่นออกหวานหวานละมุน ไม่เหม็นตดสกังเหมือนคลิปที่แล้วอ่ะนะ <laughs> เอาละครับผม โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการโม้เรื่องแดกนะครับผม ก็ ค่อนข้างที่จะ เพลิดเพลินกับการแดกใน ครั้งนี้นะครับผม โอเคครับผมก็ขอตัด part ได้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ และสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับเพื่อนฝูง